กะ พักเชียนี่เลยได้ มีผักอีตู้ อ่าส้มพอดีกับยอดมะละ ลงไป น้ำลงไปป่านนี้ อืมนี่ ถือว่าพดลุบๆเลยนี่ กับทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านที่ติดตามรับชม มาพบมาพบกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดคือเก่า ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินโคซีนนะเพราะว่าซีนอันเอามาว่านนี่ซีนนะซีนควายพี่น้องเอ้ยส่วนส่วนที่เหลือแล้วก็ว่านนี่ต้มเนี่ยนะ มื้อนี้ก็เฮ็ดกิน อันปิ้งซีนแล้วก็สิเฮ็ดอันแกงเห็ดตาบเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอา ก่อนอื่นก็สิได้ปิ้งซีนก่อนพี่น้องเอ้ย ปิ้งเออรัตนาก่อน นี่ซีนก็เนื้อเน้นๆนะซีนทั้งหมดนะ ปิ้งเอาเอาตอนหนึงตอนน้อยตอนหนึงนะ ส่วนที่เหลือตัวนี้นะเอ็ดเอ็ดแห้งพี่น้องเอ้ยเอ็ดแห้งไว้ อ่ะประมาณตอนหนึงก็ได้นี่ ตอนหนึงสองตอนนี้ละเอาสองตอนน้อยก็ได้นี่ สองต้นน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ ประมาณนี้นะ หมกผมชิงไข่ก่อนพี่น้องเอ้ย ตำแจ่วกินกับอัน กินกับปิ้งอันนั้นนะปิ้งซีนนี่นะ หมกผมชิงไข่แหละเชย
ดุไปลงงูไปงูงู
เพราะว่าเขาเจ้ามีเฮือกินเผ็ดนะพี่น้องนะ แกงกะ ซื้อประมาณมะหนึ่งบวกละครึ่งมะมะเผ็ดมานะ นี่ก็จะตำแจ่วก็ต้องใช้หัวใจไข่นี่แหละตำแจ่วหัวใจไข่เอามันยังบ่เผ็ดปานใด มกได้หัวใจไข่กะ มกแล้วเลยพี่น้องเอ้ย หัวใจไข่กะ หอมหอม ซอยชุคกก่อน ค่อนข้างสีมืดๆหน่อยๆนึงเพราะว่า ครึ้มฝนนะ ถ่ายกลางเว้นก็ได้เปิดแฟลชพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้คือหัวพัก หัวพักโบแดงมก เรียบร้อย นี่คือหมักเพชร หมักเพชรกับมะนึงนะพี่น้องนะเอาลงไป เกลือลงไป เป็นนัว ตำแล้วแล้วก็ตักเอาเลยนะ นี่ประมาณนี้พี่น้อย โอ้ปีนกระชุกแล้วพี่น้อย นี่ เฮ็ดกินกันแล้วล่ะนี่ คนก็กินแล้วได้
อืมมันจะแห้งใจเยอะ จุดเย็นจะแห้งเลย
นี่มื้อนี้ ค่อนข้างสิมีแนวกลับได้มื้อนี้นะ อันนี้เจียวตำ เจียวโฮจิเคอร์เจียวโฮพักโบแน่ แนวกลับกับพักเนาะ ตัวนี้แกงไก่เชื่อหน่อไม้แกงหน่อไม้เชื่อไก่พี่น้องเอ้ย
อืมก็อ่าน
เอากินแซ่บๆชูๆ เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อนเอ้เลยช่วยบ่
ให้เราอยู่เดี๋ยวก็ได้
ถ่ายคลิปอยู่เฮิรนกะ กลางเว้นก็ยังได้ใช้เฟซพี่น้องเอ้ยมันมืด เดี๋ยวเอาตอนนึงก่อนนะพี่น้องนะ นี่ เอาตัวนึงนี่ไป เอากิน เนี่ยกับกับผักเนาะ หลังจากเฮ็ดกินเออรัตนาเพิ่นกินแล้วก็บัดนี้ก็ สิมาเฮ็ดกินอันเจ้าของบัดนี้นะ แกงเห็ดโปกพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดตาบเห็ดตาบหรือเห็ดโปกนะ นี่เห็ดก็ถือว่า ล้างไว้แล้วแต่คืนนี้นะพี่น้องนะนี่ ก็บ่ได้หลายได้อยู่ ประมาณถ้วยหนึงนะ เอาก่อนอื่นก็มาตำแจ่วก่อนพี่น้องเอ้ย เด้หมกเผ็ดหมกเผ็ดแห้งเผ็ดก็ได้หมกเผ็ด หมกเผ็ดดิบก็มีอยู่อยู่ในโซนแต่ว่าบ่ได้ไปเอาเนาะโซนอยู่ไกล เป็นครึ่งกิโลพวกยางไปโซนก็ได้ เอ็ดโซนโซนอยู่หน้าพุ่นนะ กินเผ็ดแห้งเลยแหละไหวได้พี่น้องเอ้ย ตำสองสามบาทกับ แดะละนี่แดะได้ชำนี้ก็ เอาตำเละแล้วก็ พักเชื้อนี่เลยได้ วันนี้ก็เอาพักเชื่อวันนี้ มีพักอีตู้อ่าส้มพอดีกับยอดมะละ เอาลงไป น้ำลงไปป่านนี้ อืมนี่ ถือว่าพดลุบๆเลยนี่ สถานที่บอนอยู่ก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยมันหกนะมันกีดแห้งนะ ก็เลยแบบนี้ละ นี่ หม้อนี่กับไฟ หม้อนั้นกับไฟ หม้อนั้นอีนี่อ่า มีแต่บ่อนนั้นทั้งหมดนะ อันนี้บ่อนนั้น แม่หลังคลอดอยู่นะนี่ โอ้ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเอา น้องกินนมอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ยีดอกครับหนึ่งอันนี้ก็เห็ดกับบริหลายนะพี่น้องนะ นี่ มีถ้วยเนาะถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งก็เตรียมซ้ำ มามาพี่น้องมา กินแกงเห็ดตับพี่น้องเอ้ย เขาก็กินเพื่อกินวันและเขาก็ได้ เอากินน้ำเดียวก็ได้ได้ปนเดียวก็ได้ได้ ยันพิษกรรมพิษคำคนไหน อ่ะขออะไรใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยมามา กินแกงเห็ดปวกแซ่บๆ คนก็ ตกอยู่ได้อยู่นี่ก็ อืม แกงเจิญยอดมะละ แล้วมันเป็นขมๆจังน้อยนะ นี่ตอนเห็ดพี่น้องเอ้ย กรุบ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  เห็ดดอกใหญ่แห่งแต่กินครับ อืม หลังจากกินข้าวอิ่มพี่น้องเอ้ย สิมาช่วยตัวนี้ก่อนซีนนี่ก่อนนี่ นี่นี่ก็ซีนนี่นี่ ช่วยเอ็ดอันเอ็ดแห้งพี่น้องเอ้ย เอ็ดแห้งไว้นะ ซีนควาย ประมาณนี้นะพี่น้องนะนี่ ไอ้ต้นต้นยาวๆ ซอยออกมากะสิประมาณนี้นะพี่น้องนะ นี่ กะลายอยู่เลย เบิ่งเดี๋ยว เอาเกลือจะงูชุกก่อนบัดนี้
อืมตอนนี้มีแต่คนโคอยู่ที่ อยู่ไว้ที่คือน้องเราผมได้
อืมเอาลงไปเป็นหนู
นี่หัวน้องได้กาวานี้ วานนี้น้ำเลยคนเอ็นอยู่
อ่ะเดี๋ยวช่วยหัวจิเคอช่วยก่อนพี่น้อย นี่หัวจิเคอเฮา ซอยซอยต่ำ
เดี๋ยวมันจมกว้างเพราะว่าเอาเขามานอนที่คืนกูหรอก จมกว้างอยู่
เอาตำแล้วล่ะพี่น้อยโอ้จิงไข่กะ นี่เอาลงนี่เลยเลยนี่
คุณเอามามันเบิ่งเบิ่งแล้วเนาะเราว่าน้ำกินเบิ่ง ถ้าผมเบิ่งไปกินได้เลยเนาะ
เอาถือว่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวนั้นก่อนน้อยก่อนบัดนี้ นี่ ชิ้นแห้ง
มันโหนได้ดาวนะออกนะคะ มันโหนมันทำมาบอกจมขาจะได้ดอก มันร้องมันเป็นอะไรอย่าง คืออยู่เองมันมีอันจัดจุดน้อยนี่คือน้ำลึกเป็นแปะเสียก็แล้วไป
เอ็ดสี่สามตอนหรือสี่ตอนนี้
แก้เลยนะ ขนาดเราเอาธรรมชาติจริงหลังจนเค้งจนคะ น้ำฮ้อน มันอาบโลโหเสร็จโกโอ้ยผมไม่มีจะเส้นแล้ว ทุกลูก
เอาเอ็ดต่อ เอ็ดต่อหรือสี่ตอนนะพี่น้องนะ เอ็ดบัวลายนะ เอ็ดลายยันมันมันยันมันบ่แห้ง นี่ประมาณนี้
อยู่เมืองเขาก็กินได้ไปหมดเนาะ คือแม่เขารีว้าวนะอยู่สุขลำคืออากินไปหมดเลยอยากได้ได้ว่านะสุ เหมือนอยู่เขาเลย นี่แม่นั้นจะ แม่บ่คิดว่าจะกินเมื่อไรอ่ะอืมคือเจ้าก็แม่นบอกขอซักยากันไปแล้วนี่เรียบร้อยอยู่ทำก็อยู่แล้วตัวแห้งอยู่ บ้านอะไรเนี่ยค่ะทำเพลงก็ได้เลย เฮ็ดอะไรไม่ได้แล้ว เขามามุ้งต้นกับชุบปักเซน ก็ได้ยินเขาเขาก็จิ้วท้ายชั่วโมงนี้ ตายเขากินน้ำพริก
ตัวนี้ได้สาม นี่สี่ สี่ทั้งหมดนะจุดตัวเดียวได้สามพี่น้อย สอง สาม สี่ ห้า พอดีถ้าห้าโต๊ะนะพี่น้องนะ นี่ โอ้ สีแห้ง เอาย่างก่อนพี่น้องไว้วันนี้ นี่ ก่อนย่างกะ นี่เราได้ นี่ เรียบร้อยนะ ดังไฟเฮาชุมไฟเฮาบาดนี้พี่น้องไว้บาดนี้ ถือว่าโอเคละ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย สีนก็ย่างแล้วเรียบร้อยละ มีแต่โคฟืนโคไฟ เอาสังกาคลิปนี้ก็สิพะไว้จำนี้เลยพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบใจทุกการติดตามรับชม คลิปหน้ามาพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเอา